โอ้ ของแท้ตัวนี้
อะไรอะไรเรามี stopwatch เพื่อนรอให้เพื่อนมาช่วย
เอาตีกันเองแล้วเดี๋ยวนี้
ตีตีกันเองครับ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  ตีกันเองครับโอ้โหแล้วเอ็นได้ลุงด้วยอีกครับโอ้โหสุดยอดอ่ะ
เยส เยส ไฟนี้เอาเรื่องเยส
เอ็นสองรอบนะลุงมีกิจกรรมนะครับก็คือมาเล่นกับลุงนะครับทุก ทุกวันเสาร์เนาะแล้วลุงก็จะเอารายชื่อคนที่มาเล่นกับลุงลุงนะครับ ร่วมสนุกมาสุ่มแจกกล่องทองซึ่ง อาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันเสาร์ที่แล้ววันที่สิบเก้าเดือนสองนะครับ เอฟ ซี มีคนร่วมสนุกกับลุงประมาณกี่คนนะ หนึ่ง หกคนนะครับมีคนร่วมสนุกกับลุงหกคนซึ่งกติกาของลุงก็คือว่าถ้าใครมาร่วมสนุกกับลุงนะ ลุงก็จะเอารายชื่อทั้งหกคนเนี่ยครับมาสุ่มแจกกล่องทองนะครับผมซึ่งเสาร์ที่แล้วนะครับ ก็จะมี บี เอ็ม นะครับมี Wing of Death นะครับแล้วก็ชิบานุแล้วก็ซาสกิ โคจิโร่สี่สี่สี่นะครับแล้วก็รีนาเต้ กลาสเนี่ยครับแล้วก็มีไมโอนะครับผมมีหกท่านนะครับ เอฟ ซี หกคนนี้ ดังนั้นเรามาลุ้นกันนะครับว่า เอฟ ซี หกคนนี้ใครจะได้กล่องทองประจำสัปดาห์นี้นะครับผม กติกาลุงก็ง่ายๆครับผมก็คือมาเล่น มาร่วมสนุกกับลุงในสัปดาห์นี้สัปดาห์สัปดาห์หน้ามาลุ้นว่าจะได้ กล่องทองหรือเปล่านะครับ ง่ายๆแค่แอดลุงเป็นเพื่อนเนาะแล้วก็เข้ามา มาเล่นกับลุงตอนลุงจัดตี้นะครับเล่น normal เนี่ยเล่นชิวๆนะครับ ไม่ซีเรียสอะไรงั้นเรามาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้ ใครจะได้กล่องทองไปไปนะครับผม โอเคลุงคลิกเลยนะลุ้นกัน ตึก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  โอ้ขอแสดงความยินดีกับ Wing of Death ด้วยนะครับผมได้รับกล่องทองของลุงไปนะครับผมโอ้ยสัปดาห์นี้โชคดีมากเลยนะครับ Wing of Death โอเคงั้นเราไปแจกกล่องทองให้กับ Wing of Death กันนะครับผม Wing of Death ลุงหาไม่เจอเอ้า อย่าบอกว่า Wing of Death ไม่ได้เป็นเพื่อนกับลุงอะ หรือเขาเปลี่ยนชื่อ หรือว่าโดนแบนหรือว่าเลิกเล่นหรือว่าเปลี่ยนชื่อ Wing of Death ยังไง Wing of Death ติดต่อลุงด้วยนะ inbox เดี๋ยวลุงแจกให้โอเคงั้นเราเข้ามาสู่ กิจกรรมเล่นกับลุงลุ้นรับกล่องดีกว่าครับ เอฟ ซี มา เข้ามาจอยกันเลยครับ เมื่อไหร่ลุงจะแจก skin คนดูบ้าง skin เลยเหรอ เอฟ ซี
<laughs>
เฮ้ยลุงเคยแจก skin แล้วนะได้เข้าร่วมสนุกเปล่า ตอนกิจกรรมอะไรอะของขวัญปีใหม่ลุงก็มีแจก skin นะ แจกของแจกหูฟังด้วย เดี๋ยวรอรอเทศกาลพิเศษแล้วกันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงแจก skin
ปีใหม่ปีหน้าไง <laughs> รอหนึ่งปี
หรือไม่ก็ฉลอง ห้าพัน sub เนี่ยโอ้โหแจกเลย skin ใหม่ <laughs> ฉลอง ห้าพัน sub นี่แจก skin legendary เลยเดี๋ยวเนี่ย
น่าจะปีหน้าเลยแหละ <laughs> ปีหน้าพอดี
น่าจะยาวๆ
<laughs>
น่าจะยาวๆเลยฝ่าจะ ห้าพัน sub นี่ยังไม่ถึง สองพัน เลยเนี่ย อ๋อตอนนั้นมาไม่ทันไม่เป็นไรคือแบบไปเข้า Discord ลุงดิ Discord ลุงอ่ะลุงมีกิจกรรมแบบนอกรอบแจกเยอะมากเลยนะ ลองลองเข้าไปร่วมสนุกได้ครั้งที่แล้วก็มีกิจกรรมแจกเลยนะ คนโสด คนโสดเนี่ยใครโสด ก็รับของไปพวกไม่ได้ดอกไม้ก็มารับกล่องทองจากลุงไปอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ใครมีแฟนแล้วก็ ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอกิจกรรมอาจจะมีกิจกรรมสงกรานต์อาจจะมีแจกก็ได้นะเร็วๆนี้นะครับฝากติดตามลุงไว้ด้วยเดี๋ยวแจก กิจกรรมสงกรานต์ดีกว่า เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยตาย ไม่ตายว่ะเหลืออีกหน่อยนึงอ่ะ โอ้ยแล้วมัน หนี ไม่เอาพร้อมเหรอมันถึงนะไอ้ตัวเนี้ยดูดิ เฮ้ยได้อยู่วะเฮ้ยได้ได้อยู่โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเชนมัน ถึกทนไหมเชนเชนลุงถึกทนเอาดิ รัตนา รัตนา มาหาลุงลีเร็วรัตนา รัตนา รัตนารัตนา
เอาเรื่องว่ะ
เอาดิรัตนา อุ้ยตายตายโอ้ยรักรักจัดอุ้ยรัก เอาอะรักเอาอะเฮ้ยรักโดนย้อนด้วยระวัง อุ้ยรักเฮ้ยมันมีโล่ใส่รักเหรอวะ อุ้ยสวยสวย โอ้ย เจ้าลุง เอาดิเอาดิ เฮ้ย
โอ้ลุงมันรอด
เฮ้ย
เก็บให้แล้วเก็บให้แล้ว
โอ้ยเจรัตนามาว่ะเฮ้ยเจรัตนามาว่ะ
ไอ้เหี้ย หมายสัตว์ ไอ้ลุง
เจรัตนามา
โอ้ยไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ย
เป็นลุงเตะว่าวเฉยเลยว่ะ โอ้เสียดายเสียดายโอ้ยโอ้ยเราเรานำมาเรานำมาเกมนี้
เฮ้ยอยู่แล้วคีย์หน้าโนหนึ่ง
เอ้ยคิดดีน่าโนหนึ่งโอ้ยเอาอีกทีได้เอาอีกทีได้ <laughs> ออกของดีๆหน่อยนะ อุ้ย อุ้ย ตายไหมตายไหม นี่ไง <laughs> โคตรโคตรโคตร โคตรเลยเลยเนี่ย โอ้โหโคตรล้านเลย เก็บอย่างล้านอะโอ้ย ลุงมีอาแล้วเดี๋ยวลุงขอ
แป๊บนึงดูท่านน้ำแข็งอ่ะ
เมียมียังค่าน้ำแข็งมาโอเค
ดูแล้ว มีแล้วมีแล้วมีนานแล้ว
เฮ้ยว้าวว่ะ นี่ เอาดีเอาดีเอาดีเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยได้ว่ะ
นี่มีตันมีตันเอาอยู่ได้มีตันละตันละ
เอาไปเอาไปลุงให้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 
มันไม่อันตีหรอก
ลุงให้เอาไปเลยใครจะเอาก็เอาไป
อยากได้คิวไม่ได้โอ้โห
ลุงแบบอิ่มแล้วไงคิวเยอะแล้วไง
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ป่าไม่เอา
เอาเอาสวย รักโชว์สเต็ป
ป่าไม่เตือนเพื่อนมัน
โอ้โห
เออโหยล็อกโดนหน่อยเยเค
โอ้โหให้โอะหน่อยให้โอะหน่อย ไปรักแม่นรักแม่นเอาไปขาป้อมใช่ไหมโอะ โอะมีอาเปล่าโอะมีอาเปล่า
อย่า อย่าร้อง
โอะมีอาเปล่าเอาขาป้อมเลยโอะบอกโอเคได้ครับผมได้ครับลุงได้ครับลุงได้ครับผม
โอ้โห
ลุงหล่อลุงเท่ครับผมลุงหล่อลุงเท่ครับผมมันไม่กล้าหรอก
ใช่เหรอ
เอาเดี๋ยวเรา เราหลอกล่อไปแล้ว
มันรวบสีได้อยู่เนี่ย
รั่วแล้วมา
ตีป้อมให้แตกดิแตกได้อยู่
รั่วแล้วมา ป้อมแตกแล้วอะป้อมแตกแล้วอะป้อมแตกแล้วอะ
เออ
โอ้ย ว่ะเจรัตนามาว่ะ
ผมมีอันตีแฟดนะอันตีแฟดตัวใกล้ๆได้อยู่
เจรัตนามาว่ะ ดักตีหัวเจรัตนาเดี๋ยว
มีวอร์ดว่าปากให้หน่อย
บอดไม่มีอ่ะเฮ้ย
เผื่ออันตีแฟดอะ
อุ้ยสวยสุดยอด โอ้โหมันแพ็คคู่
ไอโยนนี้มันห้าวไอ้สัส โยนนี้มันห้าว
นี่ห้าหัวห้าหัว
เอาไอ้เหี้ยตีกันแล้วว้าวอ่ะ
โอ้ยตีกันแล้วทำไมตีกันทำไม
ตีเชียร์แล้ว
ตีกัน ตีกันแล้วตีทำไมตีกันแล้วทำไมตีกันทำไม ตีกันทำไมมามาสวยล็อกสวยมาก โอ้ย
ไอ้เหี้ยตีก็เกือบตายเมื่อกี้
เออ รักกันไงรักกันไง
แล้วผมตัวตีแรงสุดในเกมเนี่ย
เออ ดีนะที่มันตีกันแป๊บเดียวอ่ะ อันนี้คือมันมันนั่นแล้วนี่ถูกไหม
มันแค่เวลต่ำเองถ้า ถ้ามันเวลแบบสามสามเตกอันตีหน้าสามวิอ่ะเออ
เหรอ มัน nerf แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ มันยังมันยังไม่แผนใหม่เลย
เหรอ
<laughs>
โหโหดเอาสวัสดีครับตี
ยังไม่อัปเดตแผนเลย
ตี
โอ้ยเน็ตหลุด
ไปช่วยเชนไปช่วยเชน โอ้ยมังกรสองมา object เรานำโอ้โหคิวเราก็นำ หน้าตาเราก็นำอีกไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกครับ เอฟ ซี
เออ
ไม่มีใครตบมุกเลยไหม ตึงหาตึงกันหนาตึงกันหนา ต้องเอาตัวบางๆต้องเอาตัวบางๆต้องเอาตัวบางๆโอ้ย นี่เลยเป๊ะเป๊ะ แหมแปลงเป็น แปลงเป็นเสือเลยนะครับหลบได้ดิโอ้โห ลุง ลุงเราอย่าไปเอาไอ้นี่เลยเอาตัวบางๆก่อนดีกว่า ตัวนี้มันหนาเกินเนี่ย อุ้ยอุ้ย นี่ทำไมมันไม่ไม่ดึงให้ชนเนาะไอ้ลุงมีอานะโอมีอาป่ะ โอ้มันกลับว่ะมันกลับป้อมว่ะ
มีครบทุกคน
มีโอ้มันกลับป้อมอ่ะ
ตอนนี้มีอาครบทุกคนอ่ะ
กลับป้อมมารีบกลับทำไมวะ ไปเอาป้อมบุญดีกว่าไป นี่ไงใครบอกให้ว่าลุงโซโล่บาลอนนี่ไงลุงโซโล่ลูกบาลอนได้ป่ะ <laughs> ใช่ครับผม เฮ้ยได้ได้อยู่คือถ้าสมมติรอบแรกอ่ะมันนับเป็นรอบตี คือถ้ารอบแรกเราเหมาใช่ไหมรอบต่อไปเราเลือกทีละอันก็ได้นะ เอาไปเปิดไหนอ่ะเอาเลยเอาเปิดบนดีกว่าโอเค แต่ลุงว่ากิจกรรมนี้แบบ แค่ห้าร้อยอ่ะแล้วก็วัดดวงเอาเลยถ้าได้ก็ได้อ่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปต่อ ตีครับโอเคครับซัดไปเลยครับ ไม่แตกเอาแตกเอาแตกแตกแตก น่าจะได้สองป้อม ได้เออโอ้โหได้ป้อมเดียวว่ะ เฮ้ยบนมาว่ะโอ้ย รัตนามาว่ะโอกมาเปล่าโอกมาเปล่า
โอ้ยอยู่กลางเนอะ
เอ้ยสวย เฮ้ย เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิตายดิตายดิ ตายดิตายดิ โอ้โหโคตรเถื่อนนะ ทีมลุงโคตรเถื่อนนะ ลุงเคลียร์ป้อมฮะ นี่นี่นี่มันมีตัวนี้
โอ้ยอะไรวะ
กลัวไม่ต้องกลัว มันไม่กล้าปักหรอก ปักก็ตายอ่ะ ปักก็ตายอ่ะ โอ้ยมังกรไฟว่ะ เฮ้ย มังกรไฟกันเหรอโอ้ จอดับครับลุงเฮ้ยจอดับเหรอ อ๋อจอกล้อง อุ้ยตกใจแบตหมดแบตกล้องหมดโทษทีโทษที เพราะว่าจอดับ มาเสียบปลั๊กอะ แป๊บนึง โอ้ยจอดับเฉยขอบคุณตีมากเลยเนี่ยโอ้ย มีหกวิ
โอ้ยเหี้ยเยอะแน่เลยเยอะแน่เลย
ไปล็อกล่อไปล็อกล่อไปเดี๋ยวลุงเอา มังกรกับรักดีกว่าเฮ้ยไปช่วยดีกว่าไปช่วยดีกว่า ไปช่วยดีกว่า
เอาไอ้เหี้ย
โอ้สวยว่ะสวยอุ้ยรักสวยโอ้ยรักโคตรหล่ออ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนตัวเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โอ้ดันป้อมว่ะ
เฮ้ยเลยสัตว์
เอา เอาดีเอาดีเอาดีหมดตีหมดตีหมดตีเอาเฮ้ยมันชนวะหนีก่อนหนีก่อน โอ้ย จ่อมายังจ่อมายังขมอนขมอนไปมังกรดีกว่า ชนะขาดเลยว่ะ perfect game เลยนะป้อมเราไม่แตกเนี่ยสุดยอดมาก เอฟ ซี สงสัยตานี้ลุงน่าจะได้ S อะดูดิ โคตรขี้คุยเลย เดี๋ยวกลับกลับกลับกันนะ ไปโอโอไปเดี๋ยวลุงเตะสวยๆให้โอโออยากได้กี่คนน่ะนี่
ไอ้สัตว์เน็ตหลุดไอ้ตอนนี้วะเนี่ย
พี่แฟดทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ย บ้าวะบ้าวะพ่อมาวะพ่อมาวะฟินฟินฟินพ่อมาพ่อมา มันจะอันติแน่เลยเจละโอ้ยแรงว่ะเฮ้ย เฮ้ยฮะ โอ้ยยอด โอ้โหสุดยอดสุดยอด ยอดหนีหนีก่อน ยอดเอาเอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิ อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมัน เดี๋ยวเจอรักเดี๋ยวเจอรักเจอรักเดี๋ยวเจอรักโอ้ยดูมันยิงเนี่ยโอ้โห นี่ไงนี่ไงโอ้โห เอสละมาร์คหกสองขีดโอ้โหโคตรเร็ว ลุงนี่อย่างเร็ว ไม่ใช่โอนะลุงมามาร์ค ได้ไงเนี่ยมันโชว์มาร์คได้ไงเนี่ย เป็นเป็นอารมณ์นะ เอฟ ซี อย่าไปถือ ไปไปสงสัยกล้องพังแล้ว เอฟ ซี ไปช่วยไปช่วย ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว สวย โอ้ยยังสวย โอ้โหมาสวยว่ะ มาทันไหมเนี่ยโอ้โหมัน มาเก็บเลยนะเก็บงานเลยเนี่ย
ก็ผ่านอยู่ไฟ โอ้ตายไปเนี่ย ตาย
โอ้โหร้านดักได้อ่ะโอ้โห
ลุงมาช่วยแล้วว่ะเออเยสเคโอ้โหเอาเรื่องว่ะ
โอ้ เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องอ่ะ
จะเอาเรื่องไปไหนครับเนี่ย เออต่อยไป เจ๊ไฮไลท์ว่ะ
โอ้โหเอาเรื่องอ่ะ
โอ้โห
ดูดิโคตรล้านเลย โอ้ยมังกรเราสี่ตัวเลยเหรอเนี่ยสุดยอดมาก เตอร์เบสใกล้จบแล้วครับผมใกล้แล้วล่ะรอดับรอดับโอ้โหสุดยอด เตะไปเลยครับผม เตะไปเลยครับผม โดนไปอีกดอกครับผม ดีแล้วดี
เฮ้ยลงลุงนี่ นี่นี่มันจะเคลียร์บัตร
โอ้ย หลบครับผมหลบแบบ
ไม่มี
เมติกเลยอะไรแมทริกเดเออ
ไม่ติด
เออเมติกไหนวะ โอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ้มาเยอะไปดีกว่า โอ้ยโดนทุกดอกโดนทุกดอก
เฮ้ยมันจะเอาเว้ย
ลุงโดนทุกดอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยหนีดิหนีดิ
หนีอยู่แล้ว
อุ้ยอันติมาวะเอ้ยเจรัตนาเจรัตนา
เหี้ย
โอ้ย อะไรอะไรเรามีสต็อปวอทเพื่อนรอให้เพื่อนมาช่วย
เอาตีกันเองแล้วเดี๋ยวนี้
ตีตีกันเองครับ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  ตีกันเองครับโอ้โหแล้วเอ็ดด้วยลุงด้วยอีกครับผมสุดยอดอ่ะ
เยสเยส ไฟนี้เอาเรื่องเยส
เอ็ดสองรอบนะด้วยลุงลีเนี่ยนะต้องม้าสองขีต้องขึ้นแล้ว <laughs> อย่างเกลือ อย่างคิง โอ้โห โอ้ยเสียดายกล้องหายไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยจบจบจีจีเลยครับผม โอ้โหอันตียัดป้อมอ่ะหล่อหล่อโอ้โห
<laughs>
สุดๆโอ้ยมันเกมนี้มัน
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้